เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ได้ตำแหน่งแล้วนะครับกำลังเร่งเคลียร์ปรับนะครับ จุดที่จะเริ่มงานวันนี้นะครับ คือจุดนี้ครับ ครับ แล้วก็ให้นุลงไปแล้วก็นอนปั๊บก็เอารถไถดันมาถมเลยครับ อืมหัวแดงครับ
หัวแดง
ครับเอาปรับแล้วบัดให้เป็นร่องๆเอาผาลงก็ให้หัวแดงลงไปนอนวัดเบิ้งนะครับแล้วก็เอาดันดินมาถมเบิ้งนะครับ ถ้ามันปิดหน้ามิดก็ซื้อว่าโอเคแล้วนะครับ นะครับ
ว่ากันเถอะ
ครับ ลงไปนอนเบิ้งได้ไหมเดี๋ยวเพิ่นเอาผาลงมากระฮูแล้ว ลงไปนอนเบิ้งแล้วก็เพิ่นดันดินกบไว้คืนเดียวจังหูกันว่ามันใส่ได้บ่นะ
เฮ้ยก็เว้าหยังก็เบิ่งหน้าพ่อเขาเจ้าก่อนแหน่
พญเสือบอกฟ้าเอามันลงไปร้อยเพิ่นมานะ
เพิ่นเฮ็ดมายากเด้เพิ่นเฮ็ดมายากเด้ลูกเพิ่นนั่นน่ะ
พญเสือบอกว่าฟ้ามันเอามันลงไปเพิ่นว่านะ
ตั้งใจแห้งเหลืองด้วยกัน
เพิ่นมักนอนมันมักนอนเว้นว่าซั่นว่า ครับก็
บ้านกันไปเลยที่ดันกันนี่
ห่วยห่วยห่วย นะครับ
เอ๊ะเสีย เดี๋ยวก็ใกล้มอง ปลูกเขาแล้วเนาะ
งามแล้วเขาแหม
เอองามคือหยังนี่ จุ้ย เสียว โอ้ด่านหลายเด้อกำแพงเด้อบ่แม่นกำแพงเทเด้นี่ สรุปแล้วมองไหนเจ้า
อะ
มองไหน มอง
แนวกลางเดินนี่แล้ว
ฮะ
กลางเดินนี่แล้ว เอาคอยยื้ออยู่หมองกลางคอยจะเป็นจุดตรงกลางจุดศูนย์รวม
ศูนย์รวมเล่นบ่
ให้ก็จะทุยน้ำลายใส่ทุยทุย
ทุกทางแหละมาทุกทางแน่ถ้าอยู่ตรงกลางแม่นรอดละ
ถูกทาง
ว่าคือบ่ขุดเอามันสิบ่ง่ายกว่าบ่
แมนขุดเอาประเทศแล้วแล้ว
ขุดเอาคือว่าดิน
แอดใช่แอดใช่ขุดเอาเนาะ
บ่เจ้าขุดเขา
แล้วค่อยค่อย
ค่อยขุดค่อยเป็นคนกบ
มื้อ มื้อนี้มื้อนี้ข่อยมาช้าที่สุดแล้ว
ค่อยมาก่อนแต่ค่อยก็มาท่าเจ้า
แล้วพวกเจ้าเป็นหยังคือบ่พากันเฮ็ดถ่าเฮ็ดหยัง
เอาก็เจ้าบ่หันมาแม่ก็มาท่าเจ้าแม่ โอ้ประธานบ่มาลูกสิลูกน้องสิลงได้บ่
โปวดพ่อนะพวกเจ้าเนาะ
ตัวของยันแหล่เนาะ นั่นแหละ
เพิ่นสิเคลียร์กันเองนะแต่ว่าลุงเสือบอกว่าลุงเสือเคลียร์เองแล้วซั่นว่า
อืม โอ้
เราบอกเนี่ยเอาตรงนี้ละขนาดไหนเดี๋ยวเราเคลียร์เองกันแล้วว่านะภาษา แต่ว่าเดี๋ยวเราเคลียร์เองกันนะ
ก็ลงซื้อๆนี่ ก็ข่าว แกนของเรา
มันไม่ใช่ของเราเราไม่มีสิทธิ์พูด
เออ
เราจะก็
ลุงลุงเสือเราสิเคลียร์เองแล้วว่ะ เราบอกตรงนี้แล้วลุงเสือ
ก็พระเจ้าจะคุยกันแล้ว
เออแต่แต่พี่น้องก็จะคุยกันเนาะ
เราบ่อยู่
ครบแล้วบ่
ยังยัง
<laughs>
ยังยืนตรงแดด
เอารอดเอารอดเลย
หลายคนแล้วมาลงตรงนี้ อืม
จอบจอบจอบนัว บักจกอ่ะ
แต่พูดเสือแบบว่าเลย
ผมมาเจ้าของ
ว่า
อ่า
ห้องน้ำตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ห้องน้ำตรงนี้นะคะ ระวัง
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
ห้องน้ำตรงนี้นะคะ
แม่พี่น้องเอารถไถนะครับมา
ห้องน้ำคือตรงบริเวณ
เสร็จแล้ว
อันนี้เป็น บ่อนะ
นะฮะ
บ่อส้วมนะคะ อ๋อไม่
นะครับเสร็จแล้ว
ลึกนะคะ
อันนี้เขาก็ โอ้ยตั้งได้เลยแล้วนี่
แมน
เอา
ตั้งได้เลยแล้วครับ
ตั้ง
เก็บดินมาถมถมหมด
เอาจอบกลบเลย
กบเลยวะ
นี่ไง
ตั้งท่อได้เลยเหรอลุงนี่เพราะมันสูงคุณไหม
จะท่อนเหรอ
สามเฮ้ยเจ้าเสียวเท่าไหร่ มันได้อยู่ได้ในสามท่อน
สี่พอดีมองหันนะมองเจ้ายืน
ขี่มาไป
สี่
รถอ่ะ
มึงกี้
ขี่บนรถอ่ะค่อยเอามาอยู่ในรถ
ใส่เสียวมองไหนมองเนี่ย
แม่ละมั้งเอาหมดเลยนะ
เก็บที่พี่แล้วให้เจ้าดันลึกกูมือดิ
บ่เอาหางปาดพี่ ปาด
ผมเหรอเออผมก็คิดว่าคือจังเลยผม
แม่น
ลุงเสือเหรอผมนึกว่าลุงเสือเอาของพี่นะ
เอาหางปาดออกอ่ะ
เอาเอาหางปาดแล้วค่อยดันพวกนี้มาทั้งทีไม่ค่อยบอกกินที่ก็เจ้าลายเห็นไหมวะ ผมนึกว่าจะติว่าเอาเอามาอัน
เขาก็เฮ็ดหมองตั้งในท่อได้ซื้อๆเลย อันนี้ก็เบิกออกไปซื้อ
บันนี้ก็สิดันกลับขึ้นมา
เออ
โอ้
อืม
ก็เรายังเขาก็ดันเอาหมอง
นี่นี่เอาเรื่องนี้ก็ได้
โอเคครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก็
สองท่อ
เป็นห้องน้ำนะครับ
เจ้า